มข. X โค้ชหนุ่ม จัดบรรยายพิเศษเสริมความรู้บุคลากรเรื่องเงินเงินทองทองที่เราต้องรู้ วันนี้ KKU News พาคุณผู้ชมมาคุยเรื่องเงินเงินทองทองที่ต้องวางแผนกันค่ะ ซึ่งสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้จัดโครงการการวางแผนการเงินสำหรับเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย Money Coach ขึ้น เพื่อเพิ่มทักษะการเงินไม่ว่าจะเป็นด้านความรู้ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมไปถึงทัศนคติด้านการเงิน โดยได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารการเงินชื่อดังนะคะ ซึ่งก็คือโค้ชหนุ่ม Money Coach นั่นเอง มาให้ความรู้กับบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราค่ะ
จริงๆโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่โดยส่วนตัวผมซึ่งเป็นอาจารย์สอนวิชาเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วนะครับด้านการเงินนะครับและได้มีโอกาสเข้าไปร่วมอยู่กับสภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่นเราเนี่ยบุคลากรเราเนี่ยจริงๆแล้วก็มีสวัสดิการที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นหลายๆเรื่องทั้งเรื่องกองทุนสำรองเลี้ยงชีพทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลสวัสดิการอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับทั้งที่เป็นตัวเงินและไม่ตัวเงินทีนี้ผมเลยคิดว่าเอ๊ะบุคลากรเราเนี่ยจะทำอย่างไรที่จะรู้จักวางแผนการเงินซึ่งการวางแผนการเงินเนี่ยอาจจะเข้าไปร่วมกับสวัสดิการของมข.ที่มีอยู่แล้วและทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือว่าสามารถที่จะเอาบริหารเงินเดือนเรานี่แหละเนาะว่าเราจะไปวางแผนการเงินเรื่องรายรับรายจ่ายยังไงแล้วเราจะมีเงินสำรองฉุกเฉินมีเงินออมหรือแม้แต่เรื่องที่สำคัญในปัจจุบันก็คือเรื่องของการวางแผนเพื่อการเกษียณผมคิดว่าบุคลากรเราเนี่ยในมข.มีเยอะมากนะแล้วก็เป็นบุคลากรที่มีความสำคัญผมคิดว่าก็อยากให้มีการทำงานที่สนุกแล้วก็มีสุขภาพการเงินที่ดีด้วยก็เลยคิดว่าโครงการเนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งหมดเหล่านี้ครับ
ต้องบอกว่าบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะคะ ต่างตื่นตัวในเรื่องของการบริหารจัดการด้านการเงินกันมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าการวางแผนด้านการเงินนี้นะคะ ถือเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนต้องใส่ใจ เพื่อที่จะสามารถทำแผนการจัดการรายได้ การออม และการวางแผนการเกษียณได้ค่ะ
ต้องบอกว่าความรู้การเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่ได้เรียนนะครับ ในโรงเรียนเราไม่ได้เรียนแบบเรียกว่าเป็นกิจจลักษณะนะครับมันประกอบด้วยการหารายได้การใช้จ่ายการออมแล้วก็การลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกๆคนว่าอยากให้เริ่มต้นนะครับศึกษาเรื่องการเงินกันหน่อยนะครับแล้วก็ลองเอาความรู้ที่ได้เนี่ยมาจัดการการเงินตัวเองนะครับวิธีดูว่าเราจัดการดีหรือเปล่าก็คือ1เนาะเราไม่ทุกข์ไม่ร้อนเรื่องการเงินจนเกินไป มีกินมีใช้มีเหลือเก็บนะครับเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาเรารับมือไหวแล้วก็มีเงินดูแลตัวเองได้จนถึงเกษียณนะครับก็ฝากให้ทุกคนดูแลการเงินตัวเองกันด้วยเพราะว่าเราก็มาทำงานที่นี่นะครับทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อ เรียกว่าสังคมแล้วก็ประเทศชาตินะครับเพราะฉะนั้นการเงินตัวเองเนี่ยก็ต้องดีไปด้วยนะครับมันจะได้ดีกันไปทุกๆส่วนนะครับก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนครับ